ครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูราคาเหรียญ บี ที ซี ในกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ วันนี้เหรียญก็ปรับตัวขึ้น อย่างรุนแรงนะครับ บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดจุดห้าห้า อี ที เอช Ethereum หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบจุดเก้าเก้า Bitkub ห้าสิบสามจุดเก้าสอง เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม บี ซี เอช สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดสองสอง ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดห้าเก้า บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดจุดสี่ เอ็กซ์ แอล เอ็ม สามจุดหนึ่ง เอ ดี เอ สิบสามจุดสอง แวน เจ็ดจุดสี่สอง โอ เอ็ม จี ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ซิล ศูนย์จุดแปดสอง เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ซี วี ซี สามจุดศูนย์หนึ่ง แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหก ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามสาม แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดแปดสาม เค เอ็น ซี ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เอ บี ที สามจุดสามสอง มานา สิบหกจุดห้าสี่ ซี ที เอ็กซ์ ซี หกจุดสองหนึ่ง ซิก ศูนย์จุดเก้า เจฟิน แปดจุดห้าเก้า พราว ห้าจุดสามหนึ่ง ด็อกคอย สองจุดห้า ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดหกสี่ ดี เอ ไอ สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ยู เอส ดี ซี สามสิบสี่จุดห้าเจ็ด บี ยู เอส ดี สามสิบสี่จุดหก บี เอ ที เจ็ดจุดแปดห้า เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อี เอ็น เจ สิบเอ็ดจุดห้าห้า บี เอ เอ็น ดี ห้าสิบจุดสามแปด ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เค เอส เอ็ม เก้าร้อยสิบสามจุดห้าเจ็ด ดี โอ ที หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสามเก้า เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ซี อี อาร์ ที สิบห้าจุดห้าเจ็ด จี แอล เอ็ม เจ็ดจุดสองแปด วาย เอฟ ไอ สองแสนสามหมื่นสองพันสี่สิบหก ยู เอ็น ไอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง เอ เอ วี อี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด เอ แอล พี เอช เอ สี่จุดหนึ่งเก้า โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสองจุดสองเจ็ด เอส เอ็น เอ็กซ์ แปดสิบห้า เอส เอ เอ็น ดี สิบเก้าจุดหนึ่งห้า บี เอ แอล หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดแปดสาม ซี อาร์ วี ยี่สิบเก้าจุดหก จี อาร์ ที สี่จุดสามแปด มาทิก สามสิบเอ็ดจุดหก เอ เอ็ก เอส สองร้อยสี่สิบหกจุดสองสาม ซูชิ สามสิบจุดหนึ่งเก้า ไอ แอล วี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบหกจุดหก ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ็ดสิบจุดแปดห้า อี เอ็น เอส สามร้อยหกสิบแปดจุดสี่ห้า กาล่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ จี ที หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แอล วาย เอ็กซ์ อี สามร้อยเจ็ดสิบหก ซี เอช แซด สามจุดห้า จี เอฟ สองจุดห้าเก้า โซ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าหก เอ วี เอ เอ็กซ์ ห้าร้อยสี่จุดแปดหนึ่ง เอฟ ที เอ็ม สิบเอ็ดจุดสี่ ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง เอ พี อี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุดแปดสาม แอล อาร์ ซี สิบจุดหนึ่งเก้า เอ แอล จี โอ ห้าจุดสองหก ซี อี แอล โอ สิบแปดจุดหนึ่งหก เอ็กซ์ ที แซด สามสิบสองจุดเจ็ดสาม จี เอ แอล สี่สิบแปดจุดศูนย์สอง โอ พี ห้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า อะตอม สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า แอล ดี โอ เจ็ดสิบเจ็ด เอส ที จี ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง เอ เอ็กซ์ แอล สิบห้าจุดเจ็ด เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสี่สิบจุดหกสี่ เอช เอฟ ที สิบหกจุดเก้าสี่ เอ อาร์ บี สี่สิบสองจุดเก้าเก้า แอล คิว ที วาย สี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด พี อี อาร์ พี ยี่สิบจุดหนึ่งแปด ไอ ดี สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บี โอ บี เอ สำหรับ นี่ ครับนี่เป็นกราฟของ บี ที ซี Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ มีการ พุ่งขึ้น ของเหรียญนะครับ ก็มีการขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ บี ที ซี ครับผม สำหรับเหรียญ Bit ครับสำหรับ บี ที ซี ใน Time Frame สี่ชั่วโมงครับ อันนี้ก็มาอัปเดตราคาประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ราคาเหรียญ Bitcoin ในตลาดกระดานเทรดของ Bitkub เราก็จะมาอัปเดตกัน เรื่อยๆนะครับ การเดินทางของ Bitcoin การลงทุนใน Bitcoin ว่า เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ คาดว่าบิตคอยน์อาจจะพุ่งขึ้น สูงสุด ได้ในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทุกๆไซเคิล สี่ ปี จะมีการพุ่งขึ้น ของรอบ สี่ ปีนะครับผม จะขึ้นจุดสูงสุดนะครับ สำหรับรอบนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูล ให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ เราก็ บันทึกการเดินทางของบิตคอยน์เท่านั้นนะครับ เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการลงทุนครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ